สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลแม่เอาอะไรมาแจกอีกเนาะแม่ดาได้ด้วย
ก็ขอให้แม่นกนะครับมามอบในครั้งนี้ก็ให้กลับคืนไปเป็นพันเท่าหมื่นเท่านะครับ
โอ้โห
โอเคนะครับในคอแม่นกก็จะถอดให้ครับ
แม่ได้อะไรกัน
ด้วยนะคะ
แม่นก
สุขภาพแข็งแรง
เฮ้ย เอามาโชว์หน่อย
โอ้
นี่ไง
โอ้ป้าดาดูนี่สวยจัง
เดี๋ยวก่อนจัดทีละนิดหน่อยจัดเพราะว่าไปเจอแล้วก็เอาก็จัดมาขายได้แล้วก็จะล็อกชื่อไว้
อ่า
โอ้สวยนะที่เสียบผมโอ้
ไม่ได้เงินมันค่อยออกมา
โอ้ใส่เลย
สวย
เยอะ
โอ้
แม่นก
โอ้
ไม่ได้สไตล์นี้ทุกคน
นะครับ อ้าวเจ้าของ
แม่ดา
อ๋อเจ้าของ30คลิปมาแล้วครับนี่ครับมาแล้ว
อย่าเวอร์อย่าเวอร์
มาแล้วครับบอส
โอ้โหทอง
แม่
ทองท
โอ้โ
อัน
อง
ห
นี้สู้ของอันนี้ไม่ได้หรอก
อ๋อ อันนี้ของปลอมแม่
เหมือนกันปลอมเหมือนกัน
ชุบเดือนละครั้งแม่
ยังดีมีเงินชุบ
โอ้แม่ออฟเป็นไงมั่งได้ทอง
โหดีใจมากค่ะ
โอ
อยู่ที่ผมด้วยนะนี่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 
้ โอ้
ไหนของแม่อยู่
ย
นี่เด็กหญิงดาด้าก็ได้นะ
ตรงไหน
เออ
โอ้
พูดยังไงคะ
ขอดูหน่อย
ขอบคุณแม่นกมากๆเลยนะคะ
ขอดูหน่อย
ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้ สวยสวยค่ะ
ขอให้
สวยสวย
สวย
เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยนะคะ
ไม่เก่งไม่ปังก็3 ปีแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่ดามาไม่ดามาไม่ดา
อันนี้
แม่
โอ้
ได้
นกมาเซอร์ไพรส์ด้วยมั้งผมไม่ดีครับนี่
พี่ละมันก็นี่กับเขาด้วยหัวน่ะ
ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอให้
โอ้เอาหัวมาโชว์หัวหัว
คิดว่ามันจะสวยไหมเรามวยปุ๊บเราใส่เสียบปิ่น
โอ้ ได้หัวสวยจังเลยอ่ะเออสวย
และเวลาออก
sample ก่อน
สวยสวยมากสวย
สวยวันสวยคืนสวยยั่งยืนตลอดไปเฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ
มันจะต้องมีทุกคนป้าคำใสก็ต้องใส่วิกแล้วก็มัด
สวยสวยสวย
ไม่พูดจ้ะไม่ชอบพูดชอบแจก
พูดน้อยไม่ชอบพูดเออไม่เหมือนของจีนมันชอบพูดบ้าไม้คนเดียวเนี่ย นะแม่
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเห็นทุกคนอย่างนี้แล้วฉันก็พูดไม่ถูก
มีความสุขนะ มีความสุขไหมแม่เอ้ย
ไม่มันเขิน
มันเขิน เดี๋ยวก็ไม่เขินครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องซื้อมาเพิ่ม
ช่วงนี้นะครับคุณแม่นกก็มีสินค้านะครับที่
มาใหม่นะคะ
มาวางที่บูธแล้วนะครับเป็นสินค้าเป็น
ครับผมโตโต้
ฝากน้ำพริกด้วยนะคะแม่นกน้อย
ผลิตภัณฑ์น้ำพริกนะครับแม่นกน้อยนะ FC
โอ้กินไม่เรียกกันเลยดูดิ
อย่างน้ำพริกนะคะ
กินไม่เคยเรียกกันเลยนะครับ
เป็นน้ำพริก
วันนี้นะครับเราก็จะไม่เรียก
กากหมู
เหลือว่ากี่
เหมือนกัน
น้ำพริก
คน ค่อยๆแจก
หมูหยอง นะครับน้ำพริกกุ้งนะครับ
จะได้มาทุกอาทิตย์
ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังทำโรงงานอยู่นะ
แจกทีเดียวไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ได้มา จ้ากำลังสร้างโรงงานอยู่
กำลังทำโรงงานอยู่นะครับ
ตอนนี้กำลังก่ออิฐอยู่
ก่ออิฐแล้วปูนนะแม่
นะครับ
ปูนเดี๋ยวให้หนูไปฉาบ
โอเคโอเค
เห็นหนูชอบฉาบอ่ะ
ครับ
ได้เวลาเป็นอันมงคลเลิกแล้วเราก็เลิกกันไป
เอาป้ากับลุงอ่ะ
ครับ เรียกเชิญหน่อยเดี๋ยวป้ามา
เดี๋ยวให้ป้ามอบให้ป้าก่อนเดี๋ยวป้าเขาจัดการเองที่เหลือก็จะได้เก็บไว้
เออ ใช่
ใจเย็นๆยังไงได้ความร้อนแน่นอน
ได้ก่อนนอนแน่นอนพักอุ่นพักอุ่นแม่
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ตอนเช้าอุ่นตอนสายร้อน
ป้าแตนอยู่
นะ
แม่นกจะมอบให้กับ
ขอบคุณล่วงหน้าแม่นกนะครับ
ขอบคุณแม่นกนะคะ ขอบคุณล่วงหน้า
ขอบคุณเลยคะอยากได้ทอง1 กิโลเหรอคะ
ก็ขอให้แม่นกมีความสุขความเจริญ
อุ้ยแค่นี้
หน้าที่การงานการเงินลื่นไหลนะคะ
ลื่นไหลนะครับ
สาธุสาธุ
เป็นไงป้าดาโอเคไหม
โอเคค่ะ
ยังไม่ต้องน้อยทุกคนนะได้
ไม่ชอบยาวหรอมั้ง
แม่นกบอกว่าเดี๋ยวมาสั่งอยู่เดี๋ยวเอามาให้ทุกคน
ได้ทุกคน
สวยมาก
เดี๋ยวมัน
ได้ทุกคนนะครับ
มากเลย
ได้
เอา
ได้ดิแม่นกให้แม่คนเอาตัวอย่างให้ดู
ขอบคุณแม่นกนะคะ มันเหมือนกันก็เป็นเซตเดียวกันเลยเป็นชุดนางรำ
มีปิ่นปักผมด้วย
แม่นกบอกว่าให้ไปซื้ออันนั้นมาใส่เพราะว่าเรากำลังจะเปลี่ยนเซตเครื่อง
ก็นี่แหละสวยขึ้นมาเปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยนเสียบปิ่น และทีนี้ปิ่นอะไรเราจะทำให้มันสวย จะมีชุดเงินชุดทอง ชุดเงินมันลองเอามา sample ดูแต่เราไม่ได้ปิ่นมันจะมีแต่ทองอ่ะ
ก็สวยใส่เหมือนกันก็จะได้สวยเหมือนกันเนาะ
ก็ก้าวเหมือนเดิมแหละแต่เราจะมีเสียบขึ้น เวลาเรา
มีปิ่นเสียบเพิ่มเฉย
แม่หมักไหมหมักคน
ๆรถนี้มันรถ
ไม่ออกไม่ก็ได้
แอนทั้งหมดมาหน้ามา
โอ้ยรถผู้ใดปะถอยออกเนี่ยเนาะ
ทั้งเลี้ยงกับข้าวทั้งเลี้ยงอะไรเราเนาะยูทูบเบอร์
ต้องขอบคุณ
ทั้งให้ความอบอุ่นด้วย
ทางฝั่งตรงข้ามด้วย ไม่ใช่ว่าแม่นกคนเดียวเพื่อนๆแต่เขาก็ไม่ชอบประสงค์ออก
นั่นแหละเพื่อนเพื่อน
ต่อทุกท่าน
เขาไม่ต้องแสดงว่าฉันอย่างงู้นอย่างนี้ไม่คือเขามีหน้าที่เรามีหน้าที่
ขอบคุณ FC พอตอทุกท่านเลย
เพราะเราเป็นมาเนี่ยอีกขาดอีก2 เดือนนะ
อยากจะ
ยังไงก็ไม่ทิ้ง
ขอบพระคุณแม่นกสำหรับ
ถ้าคนอื่นทิ้งก็ปล่อยก็ทิ้งเราไม่ทิ้ง
แม่นกก็เอาผ้าห่มมาแจกด้วยนะคะ FC นะคะ
ที่เรายังยืนอยู่ตรงนี้เขาเหนื่อยเขาอยากไปเขาไปพักผ่อน
เอาเข็มขัดมาแจกพี่ละวันด้วยนั่นน่ะ
อย่างความ
หัวสวยนะทองนะคะทองนะคะ ระวังข้อเด้อเขาสิมาเอาทองไประวังข้อเด้อ
ระวังคอเคล็ดนะ
ระวังข้อเด้อ
เป็นห่วง
ระวังข้อเด้อ
คำนี้เสมอ เราจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนถูกไหมเราไม่ได้มาจากคุณเรามาจากลุงกับป้า
ถูกครับ
ค่ะนี่จุดมุ่งหมายแม่มากับลุงกับป้า ไม่ได้มากับ YouTube แต่ YouTube ก็ถ่ายให้เราดูเราก็ต้องอยู่ YouTube ขั้นแรกคือลุงกับป้าจุดแรกแม่
จุดกำเนิดคือลุงป้า
ลุงกับป้าควรอย่าให้เกียรติเขาทุกคน
ถูกครับ
บางครั้งเรากินข้าวลิ้นเรายังกระทบจริงนะอันไหนที่มันไม่อะไรเราเดินหนีเขาเดี๋ยวมันจะเป็นอะไร
ชอบพูด
<laughs>
ตาไหล
เขิน
เ
เจ้าก็คอยเบรกเนาะ
ร้องไห้เลยวันนั้น
พูดจากข้างในนะไม่ได้
แม่นกนี่พูดจากใจนะคะ มาจากใจอีก
เราบอกทุกคน
โอ้ทั้งให้ทั้งกินบาดนี้
กินแล้วก็อ้วนคือเก่า
ใครร้องทั้งกิน
โยนทิ้งแค่แตงโมนะ
คำพูดของแม่นกน่ะน้ำตาตกตั้งแต่วันแรกที่แม่นกมา
ใช่แม่นกนี่ทำจากใจทั้งนั้น
สวัสดีจ้าชื่ออะไรนะสาวเจ้ย นึกว่าคุณนายที่ไหนมาเดิน วันนั้น
ใส่ชุดสวยมากเลยเนี่ย
แม่
สวยนะ
ตั้งแต่ร้านทองเสียจิมมาเปิดเนี่ยโอ้โหเวอร์มาก
และจะบอกว่า
ได้ยินไหมเจ้ยเขาบอกว่าตั้งแต่ร้านทองลุงจิมมานี่โอ้โหอร่ามไปหมดเลย
ขายทองได้800,000เมื่อวาน
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ผ้าคีริ้วห่อทองจริง
จริง
ห้องอะไร
ทองอะไรก็ช่างขอให้เป็นทองเมื่อกี้ยังแจกทองเลย
ขอให้เป็นเงินเป็นทองเนาะคุณแม่เนาะ
ทองไหมล่ะ
ทองว่ามันเหลืองอลามนี่
ใช่ ก็เรียกว่าทองไหม
เดี๋ยวจะเรียกพ่อแม่ทองมาอีก
โอ้โหเอวดิ
แม่เหมาไอติมแล้วไปกินไอติมได้นะคะ ในรถคันนู้นนะคะ
แม่นกเหมาไอติมอีก
ค่ะ แม่นกเหมาไอติมใช่ไหมคะไปกินได้นะคะ ไอติมทั้งในคันรถคันนั้นนะคะ
แม่นกขอบคุณมาก
นี่นะคะ เหมาแล้วนะคะ ไปกินได้เลยนะคะไอติมนะคะ
คือไหมครับ
เดี๋ยวพ่อฟื้นจะได้กินกับข้าว
มาแล้วลุงมาแล้ว
ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ